Good morning, everyone. Today is Thursday, 28th July 2016. I'm going to sing At the Cross. As last and this my Savior breathes, and this my Savior die. Would he devote that silky head for just one as I? At the cross, at the cross, where I first saw the light, and the burden of my heart rolled away. It was there by faith I received my sight, and now I am happy all the day. What is for claim that I have done, He grown up on the tree. Amazing thing, the great unknown, and love beyond degree. At the cross, at the cross, where I first saw the light, and the burden of my heart rolled away. It was there by faith I received my sight, and now I am happy all the day. Thou my the sun in darkness high, and just his glory in. When Christ the mighty Maker died for man the creature sin. At the cross, at the cross, where I first saw the light, and the burden of my heart rolled away. It was there by faith I received my sight, and now I am happy all the day. But drop of grief can nearly pay the debt of love I owe. Here, Lord, I give myself away. 'Tis all that I can do. At the cross, at the cross, Where I first saw the light, and the burden of my heart rolled away. It was there by faith I received my sight, and now I am happy all the day. ฉบับภาษาไทยนะคะ ที่กางเขนที่กางเขน พระโลหิตของพระเยซูไร พระองค์ทนทุกข์อับอาย จนใน ที่สุดพระองค์ต้องตาย ก็เพื่อล้างบาปของข้า ที่กางเขนที่กางเขนข้าแลเห็นความสว่าง และความหนักใจอันใหญ่ยิ่งได้ลดหาย พอข้าดูกางเขนจึงแลเห็นกระจ่าง เดี๋ยวนี้ข้าจึงมีความสุขสบาย พระเยซูถูกตรึงที่กางเขน รับบาปรับเวรแทนข้า พระองค์สำแดงความรักเมตตา ความรักใดไม่เปรียบปาน ที่กางเขนที่กางเขนข้าแลเห็นความสว่าง และความหนักใจอันใหญ่ยิ่งได้ลดหาย พอข้าดูกางเขนจึงแลเห็นกระจ่าง เดี๋ยวนี้ข้าจึงมีความสุขสบาย พระองค์ทนทุกข์มากมายเหลือคิด ตัวข้าเป็นหนี้พระคริสต์ ข้าขอถวายทั้งกายและจิตไว้ใต้พระบาทพระคริสต์ ที่กางเขนที่กางเขนข้าแลเห็นความสว่าง และความหนักใจอันใหญ่ยิ่งได้หลุดหาย พอข้าดูกางเขนจึงแลเห็นกระจ่าง เดี๋ยวนี้ข้าจึงมีความสุขสบาย เดี๋ยวคุณแหม่มจะเล่น ไวโอลินนะคะ ว่า จะเป็นอย่างไร จะมี3แฟลต ขอบคุณพระเจ้า ก็เล่นได้ดีขึ้นคุณแหม่มฝึกทุกวันแล้วก็มือจะนิ้วจะเหนียวขึ้นเกาะตำแหน่งคอร์ดที่ต้องการได้ดีขึ้นนะ มือจะเหนียวขึ้นสัมผัสได้เลยว่าจะเวลาเรา move finger นะนิ้วมือนะมันจะเกาะ จะทำให้เสียงไพเราะมากยิ่งขึ้นอะไรเงี้ยนี่คือผลดีของการฝึก ไวโอลินทุกวัน ก็ คุณแหม่มไม่ได้ อัดวิดีโอเพราะว่ายังไงรู้ป่ะถ้าอัดมานะไอ้ไวโอลินนะมันไม่พัฒนาอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวเพื่อนก็จะตำหนิให้ได้ว่า เดี๋ยว รับแล้วการกระถางดอกไม้อะไรอย่างเงี้ยโยนมาให้ก็เลยหยุดก่อนอะไรเงี้ยเดี๋ยวเกรงใจเพื่อนไงว่าไวโอลินไม่พัฒนาเสียงไม่พัฒนาแล้วยังจะมาเล่นอีกอะไรอย่างเงี้ยคุณแหม่มก็เลย หยุดไป <laughs> แต่ก็ฝึกซ้อมทุกวันมาเช้าวันนี้ก็เสียงดีขึ้นแล้วก็ นิ้วมือน่ะก็จะเกาะ ตำแหน่งที่ต้องการได้ดียิ่งขึ้นแล้วก็ไม่กลัวละว่าเพื่อนจะ ส่งกระถางดอกไม้มาให้อะไรอย่างเงี้ยด้วยความไม่พอใจเพราะว่าเสียงไวโอลินไม่พัฒนา ก็มั่นใจว่า เราจะ ไม่ได้รับกระถางดอกไม้แล้วก็คนที่ ได้ยินเสียงไวโอลินเนี่ยจะชอบอะไรอย่างเงี้ยนะคะถึงจะยังไม่ถึงระดับว่า มืออาชีพนักอะไรเงี้ยแต่ก็น่าจะมืออาชีพได้ น้องๆมืออาชีพอะไรประมาณนั้น นะคะ ก็ไม่ตัดนะ พูดอะไรต่อคือไม่ตัดก็จะพูดต่อคือนี่คือ <coughs> เป็นหลอดลม คนน่ะค่ะเส้นเลือดใหญ่อะไรเงี้ยจะอยู่ บริเวณเนี้ยแล้วที่หกโจลุม ฆ่าชายพิการนะเขาตัด หลอดลม หรือหลอดเลือดใหญ่นะ ก็คือถ้าหลอดลมขาดหรือหลอดเลือดใหญ่ขาดเนี่ยนะก็คือว่าไม่ต้อง พูดเลยว่าไม่เสียชีวิตนั่นคือก็ต้องเสียชีวิต ประมาณนั้นคือเป็นเมนเป็นหัวใจหลักเลย ของมนุษย์เลยนั่นน่ะหลอดเลือดใหญ่น่ะหลอดลมหลอดเลือดใหญ่คุณหม่ำก็ไม่ได้เรียนหมอมานะ ก็เรียนปฐมพยาบาลแต่ก็